การของจังหวัดเชียงรายถือว่าดีขึ้นมากนะครับ เพราะว่าเราไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 20 กว่าวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พวกที่โดน home quarantine นะครับ ก็ทยอยหลุดตามลำดับนะครับจริงต้องบอกว่าเหลืออยู่ประมาณแค่ไม่ถึง 5% ของคนที่โดน home quarantine เลยนะครับ เพราะนั้นในส่วนจังหวัดเชียงรายในบ้านเรารอบรั้วบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับตอนนี้เราระวังคนเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง เรามีมาตรการในการที่จะ local quarantine นะครับ ในส่วนของพี่น้องที่เดินทางมาจากนอกราชอาณาจักรโดยเฉพาะทางเมียนมาหรือสปป.ลาวนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะมาจากทางเมียนมาซะส่วนมากนะครับ ก็มา local quarantine ที่เรากำหนดไว้นะครับ
และในวันนี้ทางกองทุนนายแพทย์อิทธิพลชัยถาและเครือข่ายสายทานบุญ ได้นำน้ำดื่มมาบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลทุกแห่งของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงรายของเราด้วยนะครับ ท่านในฐานะของประธานศูนย์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงรายท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะทางกองทุนนะครับที่ได้กรุณาได้มอบน้ำดื่มให้ และขอบคุณทุกกำลังใจครับของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและที่อื่นๆนะครับที่ได้สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน น้ำดื่มนะครับ หรือวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ จริงแล้วต้องเรียนว่าในส่วนราชการนะครับ เราก็มีงบประมาณพอสมควรนะครับ แต่ถ้า ได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนภาคเอกชนด้วยแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องกำลังใจนะครับ ว่าเราในฐานะที่คนไทยด้วยกันนะครับสนับสนุนยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตเช่นนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ดีครับต้องขอบคุณทางกองทุนไว้ณโอกาสนี้ครับ
ครับซึ่งน้ำดื่มในงานนี้เป็นน้ำดื่มจาก CR Miracle เป็นน้ำดื่มที่สะอาดใสบริสุทธิ์ใส่ใจคุณภาพของชาวเชียงรายครับผม จำนวนทั้งสิ้น 25,200,000 มิลลิลิตรหรือ 42,000 ขวดครับผม
ครับต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผมท่าน
ท่านรองครับจังหวัดเชียงรายเราจะสามารถที่จะปลดล็อกดาวน์ตามกำหนดไหมครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยคำสั่งในการ ผ่อนปลนนะครับ ได้เสนอผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อไปแล้วนะครับ รอสบคนะครับ ซึ่งทราบว่าจะมีการประชุมวันจันทร์ แล้วก็จะเข้าครม.วันอังคารนะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ เราก็มีมาตรการที่จะ ผ่อนปลนโดยเฉพาะพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆ เราอยากให้กลับมารีสตาร์ทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้เชิญผู้ประกอบการมาทำความเข้าใจนะครับ ในการกำหนดมาตรการด้านการสาธารณสุขอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม